สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการจับประเด็นข่าวอ่างทองนะคะดิฉันอัยมันอัยรากุลวัฒน์ค่ะอาจารย์ปุ้มจากอ่างทองนิวส์นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่เราออกอากาศสดนะคะซึ่งออกอากาศทางเพจของอ่างทองนิวส์มีคนดูประมาณตามที่ติดตามหมื่นกว่าคนนะคะซึ่งในตอนนี้แล้วเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของสถานการณ์ที่เราจะพูดคุยกันแบบสดๆนะคะกับผู้บริหารหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนในจังหวัดอ่างทองถึงสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องและเรื่องที่ควรจะรับรู้ในวันนี้ค่ะ และในวันนี้นะคะท่านผู้ชม หน่วยงานที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ค่ะเป็นหน่วยงานหลักซึ่งมีอายุกว่า 14 ปีแล้วนะคะเป็นหน่วยงานภาคเอกชนค่ะก็เป็นหน่วยงานที่รู้จักกันในนามของสมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทองค่ะหน่วยงานนี้นะคะมีหัวใจหลักในเรื่องของการช่วยเหลือใครๆรู้จักหน่วยงานนี้นะคะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำท่วมในภาวะตอนนี้มีหน่วยงานนี้แหละค่ะที่เข้าไปช่วยเหลือโดยตรงนะคะบุคคลที่เราจะคุยกันโดยตรงวันนี้เพื่อให้รู้จักว่าหน่วยงานนี้ทำอะไรมีภารกิจอย่างไรและตอนนี้เขาต้องทำอะไรดูแลอย่างไรบ้างนั้นวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติโดยตรงนะคะจากท่านนายกค่ะท่านมนเทียนอ่อนสกุลซึ่งอยู่ในสายกับเรานะคะจะพูดแบบสดๆเขาอยู่ที่จังหวัดอ่างทองค่ะสวัสดีค่ะท่านนายกค่ะสวัสดีค่ะ ท่านนายกคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในสายกับท่านแล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะท่านนายกคะอยากให้เล่าให้ฟังนะคะว่าความเป็นมาของสมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทองค่ะเป็นตั้งมาเนี่ยกี่ปีแล้ว ภาพรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ครับในส่วนของสมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทองเรานะครับก็ จดทะเบียนนิติบุคคล เมื่อปี 2550 นะครับก็ปัจจุบันนี้ก็ประมาณ 14 ปีนะครับแต่ก่อนที่เราจะ จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนั้นครับเราก็เป็นอาสาสมัครหน่วยงานกู้ภัยนะครับในพื้นที่มาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเราก็ปฏิบัติหน้าที่กันอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่า เพื่อให้ทำงานกับส่วนราชการได้อย่างคล่องแคล่วประสานงานได้อย่าง ถูกต้องและก็รวดเร็วนะครับเราก็ยกระดับมาจดทะเบียนนะครับ เป็นสมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทองนะครับแล้วก็ยกระดับเป็นนิติบุคคล นะครับ
มีสมาชิกกี่คนคะตอนนี้
ปัจจุบันมีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะครับอยู่ประมาณ500คนนะครับ ซึ่งกระจายอยู่ในทุกๆอำเภอของจังหวัดอ่างทองนะครับ
ในส่วนของ500คนนี้ก็คือแบ่งไปตามหมู่บ้านแบ่งไปตามอำเภอใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือเรารับสมัครสมาชิกของเราในแต่ละอำเภอซึ่งในแต่ละอำเภอ ประชาชนท่านใดครับที่มีใจรักในงานสาธารณกุศลเนี่ยก็สามารถติดต่อไปยังหัวหน้าจุดนะครับ เราจะมีหัวหน้าจุดในแต่ละอำเภอนะครับไปติดต่อแจ้งความประสงค์ขอสมัครแล้วก็ เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอาสาสมัครสมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทองได้นะครับ
ภารกิจโดยภาพรวมที่เริ่มต้นมา แต่แรกนี่ทำอะไรบ้างคะท่าน
ครับเดิมทีนะครับเราก็ การติดต่อสื่อสารก็จะต้องใช้วิทยุสื่อสารนะครับเราก็เอานักวิทยุสมัครเล่นนะครับ อาสาสมัครกู้ภัยอาสาสมัครอพปรในเขตพื้นที่จังหวัดอ่างทองของเรานะครับ รวมด้วยกัน นะครับ เพื่อ นำบุคคลเหล่านี้นะครับมาใช้ประโยชน์ให้เกิดกับสังคมให้มากที่สุดก็คือเอามารวมกันนะครับแล้วก็จดทะเบียนนะครับ การติดต่อประสานงานต่างๆก็จะได้ รวดเร็วนะครับช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้ทั่วถึงทั้งจังหวัดอ่างทองเราครับ
เริ่มต้นจากการใช้สื่อสารวิทยุทาง VR ใช่ไหมคะ แต่ในภารกิจ
ใช่ครับ
ของจังหวัดอ่างทองเนี่ยก็คือมันมีหลากหลายที่ที่อาจารย์มองเห็นรถกู้ภัยวิ่งกันตลอด เรามีภารกิจอย่างอื่นอีกยังไงคะ
ครับภารกิจหลักของหน่วยกู้ภัยเรานะครับก็คือนอกจาก ช่วยเหลือ เหตุการณ์เฉพาะหน้าเช่น ภัยต่างๆน้ำท่วมไฟไหม้อุบัติเหตุ เจ็บป่วยฉุกเฉินอะไรนะครับ เราก็เข้าไปช่วยเหลือนะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือเราก็ได้ไปเป็นคณะกรรมการศูนย์ถนนนะครับศูนย์ถนนของจังหวัดนะครับเพื่อ เป็นเสียงหนึ่งนะครับในการป้องกันและแก้ปัญหา อุบัติเหตุหรือภัยต่างๆในจังหวัดอ่างทองเรา
ที่ตั้งของสมาคมตอนนี้ตัวสมาคมอยู่ที่ไหนคะ
ครับที่ตั้งปัจจุบันนะครับเราได้ตั้งอยู่ที่ อาคารเลขที่ 81 นะครับหมู่ที่ 1 ตำบลหลักฟ้าอำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองนะครับ อยู่บริเวณถนนสายเสียด้านขาเข้ากรุงเทพนะครับ ของเขตอำเภอไชโยนะครับเป็นศูนย์ประสานงานหลักนะครับ และก็ยังมีศูนย์ประสานงานในเขตอำเภอเมืองอำเภอโพธิ์ทองนะครับซึ่งเราจะได้ตั้งจุดย่อยนะเพื่อสะดวกในการติดต่อประสานงานครับ
ถ้าสมมุติว่าเกิดเหตุในแต่ละเขตอำเภอนั้นเขาก็จะติดต่อไปที่ในศูนย์ประสานงานของอำเภอใช่ไหมคะ
ครับหลักๆนะครับเราจะมีศูนย์รับแจ้งเหตุและประสานงานอยู่ที่ สำนักงานใหญ่ที่อำเภอไชโยนะครับ หลังจากเราได้รับการประสานไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนโทรเข้ามาแจ้งเหตุวิทยุเข้ามาแจ้งเหตุหรือ ส่วนราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจโรงพยาบาล นะครับปภ.จังหวัดเนี่ยแจ้งเหตุเข้ามาที่เราเราก็ ดูนั้นว่าเหตุที่เขาแจ้งมาเนี่ยมันอยู่ในเขตอำเภอไหนนะครับ ทางศูนย์วิทยุของเราก็แจ้งนะครับแจ้งไปยังเจ้าที่อาสาสมัครในเขตอำเภอนั้นนะครับซึ่งอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุมากที่สุดนั้นเข้าไปตรวจสอบ ได้ให้การช่วยเหลือเบื้องต้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าภัยนั้นมันเป็นภัยใหญ่หรือว่าเหตุมันใหญ่นะครับ ทางศูนย์วิทยุเราก็จะแจ้งขอกำลังเจ้าที่อาสาสมัครของอำเภออื่นใกล้เคียงเข้าไปช่วยเหลือเพิ่มเติม
หมายเลขโทรศัพท์ที่จะติดต่อตรงไปที่ศูนย์ชัยโยเบอร์อะไรคะ ท่านผู้ชมคะตอนนี้นะคะเรากำลังสัมภาษณ์สดไปที่จังหวัดอ่างทองนะคะที่เขตอำเภอไชโยค่ะ ก็สัญญาณอาจจะหลุดไปนิดนึงนะคะแต่ว่าเรากำลังคุยกันอยู่กับท่านนายกสมาคม กู้ภัยจังหวัดอ่างทองนะคะซึ่งท่านมนเทียนอ่อนสกุลนั้นท่านได้พยายาม ติดต่อกลับมาเหมือนกันนะคะอาจจะเป็นตอนนี้ฝนตกแต่ขณะเดียวกันแล้วเนี่ย สถานการณ์ในจังหวัดอ่างทองนั้นก็ค่อนข้างจะรุนแรงในเรื่องของน้ำโดยเฉพาะในเขตพื้นที่อำเภอไชโยซึ่งท่านมนเทียนยืนอยู่นะคะแล้วก็รอเราอยู่นะคะว่าในตอนนี้เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะดิฉันเชื่อว่าสัญญาณอาจจะติดต่อกันไม่ได้นะคะ จะลองดูอีกทีค่ะ ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งเดี๋ยวต้องรอสายอีกนิดนะคะซึ่งเราจะสรุปให้ฟังนะคะว่าวันนี้นะคะจังหวัดอ่างทองนั้นเป็นจังหวัดที่ห่างจากกรุงเทพประมาณ100กิโลเมตรมีทั้งหมด7อำเภอนะคะ อำเภอที่ถูกน้ำท่วมไปแล้วณวันนี้วันพฤหัสที่14ตุลาคม2564นั้นตามที่แจ้งมาก็คือมีถึง5อำเภอและอำเภอไชโยนั้นเป็นอำเภอด่านหน้านะคะซึ่งอยู่ติดทางด้านเหนือผนังกั้นน้ำนั้นแตกแล้วก็น้ำก็ทะลักเข้ามาที่หลายตำบลแล้ว ในส่วนของอำเภอไชโยนั้นก็จะเป็นอำเภอแรกๆเลยนะคะที่โดนน้ำท่วมแล้วก็ค่อนข้างจะได้รับ อย่างสูงมาก นะคะ ในตอนนี้ก็คือเราเพียงแต่คิดว่าในจุดหนึ่งนะคะ พยายามติดต่อท่านหนูดิฉันก็อยากจะเล่าให้ฟังนะคะว่าในส่วนของอำเภอไชโยนั้นมีพื้นที่ซึ่งจะครอบคลุมเส้นในกับเส้นสายเอเชียแต่ที่เรายืนอยู่แล้วก็คุยกันกับท่านในอำเภอท่านนายกคนนี้เนี่ยก็คืออยู่ถนนสายเอเชียนะคะก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นั้นก็คือสภาพน้ำที่ท่วมนะคะในเขตอำเภอไชโยโดยเฉพาะถนนสายในนะคะ จะเป็นถนนที่น้ำท่วมถึงชั้น2แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหลค่ะ ต่อเลยค่ะท่าน
ครับผม
ค่ะ คือตอนนี้ที่เราคุยกันนะคะ ก็ในส่วนของภารกิจของสมาคมกู้ภัยนะคะ
ครับผม
นอกจากที่ว่าเราเมื่อกี้เราติดตรงเบอร์โทรศัพท์นะคะ ขอเบอร์โทรศัพท์อีกทีค่ะ
ครับเบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อประสานงานกับสมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทองของเราได้นะครับก็คือเป็นเบอร์มือถือนะครับ
ค่ะ ค่ะ
081
ค่ะ
309
ค่ะ
9997 ครับ 081
309 999
309 9997
ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้น
นะครับเราจะใช้เบอร์มือถือเป็นเบอร์ประสานงานนะครับเพราะว่า โทรศัพท์พื้นฐานของเรา ที่สำนักงานของเรานี้ยังไม่สามารถใช้การได้
ค่ะ หลังจากที่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนที่ติดต่อเข้ามาแล้วเนี่ย ท่านนายกก็จะดูอีกทีใช่ไหมคะว่าเหตุเกิดในพื้นที่ไหนก็จะได้มีการวอหรือมีการวิทยุสื่อสารภายในไปตามจุดต่างๆ เพื่อให้ไปช่วยเหลือโดยทันเหตุการณ์ทันด่วนใช่ไหมคะ อยากให้ท่านนายกเล่าให้ฟังอีกทีนะคะว่าตอนนี้ตัวอย่างของความ
ใช่ครับก็คือเรา ต่อ ครับ
ค่ะ เหตุการณ์ที่เราช่วยเหลือประชาชนชาวบ้าน อันนี้เรายังไม่พูดถึงน้ำท่วม เดี๋ยวเราจะมีการสัมภาษณ์เรื่องของน้ำท่วมตอนหลังนะคะ อย่างเช่นอะไรบ้างคะที่เราไปช่วยเหลือชาวบ้านในแต่ละพื้นที่ที่เรา ให้บริการอยู่ตอนนี้ค่ะ
ครับ
เข้าใจว่าฝนตกนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะต้องคุยกับเขาก็คือในเรื่องของการรายงานสถานการณ์น้ำท่วม ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่ ซึ่งที่ฉันบอกว่าถามว่าทำไมวันนี้เราอยากคุย ให้ท่านผู้ชมได้รู้จักนะคะว่าสมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทองหลายตอนมากนะคะที่เราได้สัม น้ำท่วมที่จังหวัดอ่างทอง จำได้ไหมคะว่าสัปดาห์ที่แล้วนั้นเราลงพื้นที่ป่าโมกนะคะในเขตป่าโมกนั้นก็เป็นอีกอำเภอหนึ่งซึ่งถูกกระทบ น้ำท่วมอย่างมากเหมือนกันเหมือนที่ชัยโย หัวละท้ายแต่ในขณะเดียวกันแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ที่ได้รับความช่วยเหลือนั้น ก็ได้รับการช่วยเหลือใน จาก เจ้าหน้าที่ของสมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทองที่ประจำที่ป่าโมก เราจะเห็นเรือเราจะเห็น อะไรหลายๆอย่างนะคะที่ทำงานด้วยกัน บอกท่านผู้ชมนะคะว่าในวันนี้ค่ะ สถานการณ์น้ำท่วมนั้นนะก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องให้ความช่วยเหลือกันนะคะ ค่ะ
ครับผม
อยากให้ท่านรายงานนะคะตอน
สัญญาณช่วงนี้ไม่ค่อย ดี
เข้าใจค่ะไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าอันนี้เป็นการออกอากาศสดนะคะก็ยินดีค่ะ ท่านนายกมนเทียนคะ ฮัลโหลค่ะ เราพูดสัญญาณตรงนี้เลยค่ะท่านนายกมนเทียนคะตอนนี้นะคะเราออกอากาศสดอยู่ค่ะ สถานการณ์น้ำตอนนี้ที่อำเภอไชโยเป็นยังไงบ้างคะ
ครับผม
สถานการณ์น้ำที่อำเภอไชโยตอนนี้ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ครับได้ยินแล้วครับ ครับสถานการณ์น้ำที่อำเภอไชโยในเขตตำบลจระเข้ร้องนะครับแล้วก็ตำบลชัยฤทธิ์ที่ว่า ท่วมหนักที่สุดในเขตของอำเภอไชโยนะครับ ก็ทีมสมาคมกู้ภัยจังหวัดอ่างทองก็ลงพื้นที่นะครับในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตั้งแต่วันแรกนะครับ ที่เกิดเหตุก็คือ เช้ามืดนะครับเช้ามืดของวันที่3นะครับ ตุลาคมที่ผ่านมานะครับแล้วก็ยังลงพื้นที่กันอย่างต่อเนื่องนะครับภารกิจของเราก็คือ ช่วยลำเลียง ผู้เจ็บป่วยผู้สูงอายุนะครับผู้ป่วยติดเตียงต่างๆนะครับ ไปในที่ปลอดภัยแล้วก็ช่วยพี่น้องประชาชนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงนะครับ และส่วนภารกิจที่ต่อเนื่องทุกๆวันก็คือลำเลียงนะครับ น้ำอาหารต่างๆเข้าไปส่งพี่น้องประชาชนที่ถูกน้ำท่วมในหมู่บ้านกันนะครับ วันนี้ก็ยังปฏิบัติหน้าที่กันอย่างต่อเนื่องอยู่ครับ
ระดับน้ำตอนนี้ถึง
ในส่วนของสถานการณ์น้ำครับ
ค่ะ ระดับน้ำตอนนี้ขนาดไหนคะกี่เซนติเมตรคะ
ครับระดับ น้ำตอนนี้ถ้า ในเขต ถนนตามซอยต่างๆนะครับ ถนนตาม
ค่ะ ก็ตอนนี้เป็นรายงานที่มาผ่านทางมือถือเรานะคะว่าในส่วนค่ะ ระดับน้ำตอนนี้ลดลงแล้วนะคะ ซึ่งเราถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะคะ ก็แต่ในบางบ้านซึ่งอยู่ในสายในนั้นก็ยังอยู่เต็มชั้นที่2แต่สายเอเชียจะลดลงเหลือประมาณ50เซนแล้วค่ะ ท่านผู้ชมคะก็เป็นเรื่องที่เรา อยากบอกว่านี่เป็นการทำงานแบบสดๆในพื้นที่นะคะ ซึ่งทางหน่วยกู้ภัยเองเนี่ยเขามีภารกิจประจำแต่ในขณะเดียวกันแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือการช่วยเหลือนั้นต้องขอบพระคุณค่ะ เพราะว่าจากภาพที่เราเห็นจากรายงานที่เข้ามาทางฝ่ายข่าวนะคะ มีหลายหน่วยงานมาก โดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนะคะ ซึ่งท่านเองท่านได้ลงพื้นที่แล้วก็มีการไปตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ตลอดนะคะ ในส่วนของงานน้ำท่วมที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องของอุทกภัยธรรมชาติ แต่ก็ยังต้องน่าเป็นห่วงค่ะ เพราะว่ามีรายงานมานะคะว่าจากวันนี้จนกระทั่งถึงวันที่ 16 ค่ะ อาจจะมีน้ำเหนือหลาบากลงมา แล้วก็มีพายุ แต่ขณะเดียวกันแล้วเนี่ย เราเชื่อว่าทุกคนนะคะ ก็อยู่ในระหว่างการเตรียมตัวรับและกู้ภัย ค่ะ ซึ่ง ในตอนนี้ค่ะ ส่วนที่สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือวันนี้ค่ะเรารายงานสถานการณ์น้ำในเขตของจังหวัดอ่างทองนั้น เราก็ยัง ต้องคงระวัง 2 อำเภอหลักๆ นั่นคืออำเภอไชโยและอำเภอป่าโมกนะคะ นั่นที่เรารายงานไปแล้ว แต่ในวันนี้ค่ะ ก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่อีกอำเภอหนึ่ง ที่ของจังหวัดอ่างทองนั้นน้ำท่วม เพราะว่าอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานั่นคืออำเภอเมือง อำเภอเมืองนั้นเป็นอำเภอเมืองซึ่งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาสิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือ บ้านชาวบ้านที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานั้นนะคะ ได้แก่ตำบล จำปาหล่อค่ะ เดี๋ยวเราจะมีโอกาสไปพูดคุยกันนะคะกับ น้องนะคะ ซึ่งจะเป็นคนที่รายงาน แล้วก็ส่วนหนึ่งแล้วในระหว่างที่เรารอสัญญาณนี้นะคะ ดิฉันก็อยากให้ข้อมูลนิดนึงว่าตำบลจำปาหล่อนั้นก็เป็นตำบลหนึ่งซึ่งอยู่ในเขตอำเภอเมือง แล้วก็อยู่ติดแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ปรับกล้องเป็นแนวนอนเลยลูก
นอนแล้วนอนแล้วค่ะ
อ่า โอเคค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะคะต้อนรับนะคะซึ่งเมื่อกี้เราอยู่ที่อำเภอไชโยนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยเราได้ย้ายสัญญาณแล้วก็ติดต่อมาที่ตำบลจำปาหล่อเขตอำเภอเมืองคนละอำเภอกันนะคะในจังหวัดอ่างทองแล้วคนที่จะรายงานข่าวกับเราในวันนี้นะคะก็เป็นน้องน้ำฝนค่ะว่าที่ร้อยตรีหญิงภัสสินีอรบรรเลงค่ะท่านเป็นนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการเป็นทีมข่าวจำปาหล่อนิวส์ค่ะสวัสดีค่ะน้องฝนสวัสดีนะคะ
พยายามมอง
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ค่ะน้องฝน
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะท่านกำนันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สถานการณ์น้ำเนี่ย
ดิฉันว่าที่ ค่ะ
สถานการณ์น้ำเป็นยังไงคะค่ะแนะนำตัวเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะดิฉันว่าที่ร้อยตรีหญิงภัสสินีอรบรรเลงค่ะนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการองค์การบริหารส่วนตำบลจำปาหล่อค่ะ
ค่ะ
รายงานข่าว รายการสถานการณ์น้ำนะคะในรายการจับประเด็นข่าวอ่างทองค่ะซึ่งเป็นนักข่าวภาคสนามของทีมจำปาหล่อนิวส์นะคะตอนนี้เราอยู่ในพื้นที่ของหมู่ที่1บ้านระดำค่ะตำบลจำปาหล่อค่ะ
อืม ค่ะ สถานการณ์น้ำในเขตจำปาหล่อนี้มีกี่หมู่บ้านคะ
ในเขตจำปาหล่อมีทั้งหมด7หมู่บ้านค่ะ น้ำท่วมไปแล้ว6หมู่บ้านค่ะจะเป็นหมู่บ้านหมู่ที่1ถึงหมู่ที่6ค่ะซึ่งอยู่ในพื้นที่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
อืม ค่ะแล้วตอนนี้สถานการณ์ในเขตตอนที่น้ำท่วมมาน้ำท่วมจำปาหล่อตั้งแต่วันที่เท่าไหร่คะเดือนไหนคะปลายเดือนกันยาไหมคะ
ตั้งแต่ประมาณวันที่ 28 กันยายน 2564 ค่ะ
ในเขตของจำปาหล่อหมู่ที่หนึ่งที่ยืนอยู่ตรงนี้คือติดแม่น้ำเจ้าพระยาสูงระดับน้ำสูงเท่าไหร่คะน้องฝน
ติดค่ะ สูงประมาณ 4 เมตรค่ะจากระดับแม่น้ำเจ้าพระยาขึ้นมานะคะ
โอ้ค่ะแล้วในส่วนตอนนี้บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ มีการช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ตอนนี้นะคะก็น้ำเริ่มลงมาบ้างแล้วนะคะจากระดับน้ำที่ขึ้นสูงนะคะลงมาประมาณ2 เมตร
อ่า
ประมาณ2 เมตรค่ะแต่ก็ยังเหลืออยู่ค่ะยังลงไม่ถึงแนวระดับแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ ยังมีพื้นที่ที่ยังมีน้ำท่วมขังอยู่ในบริเวณตำบลค่ะ
ประชาชนหรือว่าผู้ที่เป็นอยู่ในเขตพื้นที่ตรงนี้เนี่ยประมาณเท่าไหร่คะท่านกำนัน
ประมาณ200ชีวิตครับ82ครัวเรือนครับ
อืม แล้วช่
ที่ได้รับผลกระทบอยู่ครับ
วงที่เขาได้รับผลกระทบเนาะวันนี้เนี่ยเราช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ก็มีหน่วย งานราชการ เอกชนก็ได้นำถุงยังชีพแล้วก็มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่ครับ
ค่ะ อยากให้ท่านเล่า ในการ ภาวะตอนนี้ค่ะ ชาวบ้านทำอะไรกันอยู่บ้างแล้วในส่วนของจำปาหล่อเองเนี่ยมีการแผนงานช่วยเหลือยังไงคะ
ก็แผนงานในตอนนี้ก็ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็ท่านสกลแก้วพวงคำในอำเภอเมืองอ่างทอง ก็ได้ประสาน ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในการ ดูแลเกี่ยวกับบ้านเรือนที่ได้รับผลกระทบครับไม่ว่าจะเป็น เครื่องใช้ไฟฟ้าก็ดีหรือบ้านเรือนที่เสียหายครับ แล้วก็น้ำเนี่ยตอนนี้มันเริ่มเน่าเสีย ก็กรมชลประทานเนี่ยก็จะได้นำเครื่องน้ำขนาดใหญ่มาสูบให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ
ค่ะ และในส่วนของตรงที่ว่าถ้าน้ำเหนือหลากลงมาอีกนะคะแล้วก็มีฝนตามที่ทางกรมอุตุได้พยากรณ์เอาไว้เรามีแผนรองรับยังไงไหมคะ
ส่วนใหญ่ก็จะบอกให้พี่น้องประชาชนเนี่ยที่ได้รับผลกระทบเนี่ยตอนนี้อยู่ก็จะต้องมีการเตรียมตัว ให้ ได้มากขึ้นกว่านี้ครับผม
แล้วประชาชนตอนนี้ที่อยู่ในเขตพื้นที่เนี่ยเขาได้รับ ข้าวสารอาหารแห้งถุงยังชีพเพียงพอไหมคะ
ก็มีทั้งหน่วยงานราชการและหน่วยภาครัฐของเอกชนเนี่ยก็ได้นำถุงยังชีพมาให้กับพี่น้องประชาชนอย่างพอเพียงครับ
ค่ะ เรียนถามทางจำปาหล่อนิวส์นะคะฝนค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของเขตตำบลจำปาหล่อทั้ง7หมู่เนี่ยตอนนี้หมู่ไหนที่เดือดร้อนที่สุดคะ
ตอนนี้ก็จะเป็นหมู่ที่1กับหมู่ที่6ค่ะแต่หมู่ที่1จะมีประชากรที่ได้รับความเดือดร้อนมากมากที่สุดค่ะก็จะประมาณ71ครัวเรือนค่ะ
ค่ะและในส่วนของหมู่อื่นล่ะคะ ที่นอกจากหมู่ที่1 หมู่6อะค่ะ
หมู่อื่น ค่ะ
หมู่ 6
เนี่ยเป็นน้ำซึม
หมู่ที่6ก็จะรองลงมาจากหมู่ที่1แต่ก็จะอยู่ที่ประมาณ10ครัวเรือนค่ะแล้วก็หมู่ที่3ค่ะหมู่ที่3น้ำจะอยู่ในระดับ ชั้นล่างของบ้านนะคะประมาณ30ครัวเรือนค่ะแล้วก็หมู่อื่นๆที่อยู่ในแนวริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะเป็นในลักษณะของน้ำซึมมาค่ะ
อืม กรณีที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยค่ะมีเป็นตลิ่งล้นถล่มลงไปไหมคะหรือว่าท่วมขึ้นมาเลย ไม่มีใช่ไหมคะ
ไม่
มีแต่ลักษณะที่น้ำล้นตลิ่งข้ามมาเลยค่ะแต่ว่าไม่มีตลิ่งทรุดเท่าไหร่ค่ะ
เนื่องจากบางจุดเนี่ยก็ยังไม่มีเขื่อนป้องกันตลิ่งครับเลยทำให้หมู่ที่1และหมู่ที่6เนี่ยน้ำล้นตลิ่งเข้ามาครับแต่ส่วนบางหมู่ที่อื่นเนี่ยก็จะมีน้ำซึมเข้ามาครับส่วนใหญ่
ค่ะ
แต่หมู่ที่1และหมู่ที่6เนี่ยยังไม่มีเขื่อนป้องกันตลิ่งครับ
ท่านกำนันต้องการความช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมหรืออยากฝากอะไรในรายการนี้ไหมคะ
ก็ตอนนี้ก็อยาก ให้ทางหน่วยงานภาครัฐหรือเอกชนเนี่ย มาสูบน้ำที่เน่าเสียเนี่ยให้ออกจากพื้นที่ครับ
หมายความว่าที่น้ำมันเป็นขังอยู่เหรอคะมันเสีย
ส่วนใหญ่ ใช่ตอนนี้น้ำเป็นบางจุดบางจุดก็ขังอยู่บางจุดก็ยังท่วมอยู่ครับ
อ๋อ
ก็เกิดอาการเน่าเสียครับ อยากให้มีเครื่องสูบน้ำ
แล้วถ้าสูบน้ำแล้วจะสูบไปตรงไหนล่ะคะในเมื่อมันท่วมกันหมดอะค่ะสูบไปทิ้งที่ไหนคะ
ขนาดใหญ่เข้ามาสูบให้กับพี่น้องประชาชนครับ ก็จะมีคลองชลประทานสามารถรับรองได้ครับ
อืมค่ะ เรียนถามทางจำปาค่ะทางจำปาหล่อนิวส์นะคะว่า
แล้วก็ ค่ะ
ในส่วนภาพรวมของอีกทั้ง 3-4 ตำบลเนี่ยนำ 3-4 หมู่บ้านเนี่ยค่ะ เขาใช้ชีวิตกันปกติไหมคะ
ก็จะลำบากในเรื่องของการสัญจรไปมาค่ะจากที่อาจจะเดิน มาถนนกลางหมู่บ้านได้อาจจะต้องพายเรือมาจากบ้านนะคะก็จะมีลำบากนิดนึงแต่ก็จะได้รับความช่วยเหลือจากทั้งเหมือนที่ท่านกำนันแจ้งให้ทราบค่ะว่าได้รับการช่วยเหลือทั้งจากภาครัฐและก็ภาคเอกชนรวมถึงของอบต.จำปาหล่อเองนะคะ ก็มีการสนับสนุนในเรื่องของทรายนะคะกระสอบทรายเพื่อให้ชาวบ้านนำไปกั้นน้ำอะค่ะทำแนวคันกั้นน้ำแล้วก็ ขอสนับสนุนงบประมาณในเรื่องของคันดินกั้นน้ำค่ะแล้วก็สนับสนุนแรงงานในการที่ลงไปช่วยชาวบ้านที่บ้านที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะ
ถ้ามีคนต้องการร่วมบริจาคหรือสนับสนุนต่อที่อบต.จำปาหล่อได้ตรงไหนคะและเบอร์โทรศัพท์อะไรคะ
ติดต่อมาที่ได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลจำปาหล่อนะคะหมายเลขโทรศัพท์ 035-610-720 ค่ะ
610720 นะคะ
ค่ะ
สถานที่อยู่ตรงไหนคะที่ตั้ง
ที่ตั้งอยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลจำปาหล่อหมู่ที่ 5 ตำบลจำปาหล่ออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ
ค่ะต้องขอบพระคุณมากนะคะทั้งสองท่านอยากฝากอะไรสุดท้ายไหมคะ
ก็ ขอให้ทุกท่านนะคะใช้ชีวิตในช่วงสถานการณ์น้ำท่วมอย่างนี้นะคะเพราะมันไม่ได้เป็นแค่หมู่บ้านเราหมู่บ้านเดียวนะคะก็ให้ทุกคนเตรียมรับมือนะคะถึงน้ำจะมีมาเพิ่มมามากอีกหรือว่าน้ำจะลดลงก็ขอให้เราใช้ชีวิต อยู่กับสภาพ ให้ได้ค่ะ
อาจารย์ขอเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณแทนประชาชนทุกคนที่
ค่ะ
เรารู้ว่าพวกเราเหนื่อยกันแล้วก็ขอให้สถานการณ์วิกฤตตรงนี้ผ่านไปด้วยเร็วนะคะกราบขอบพระคุณทั้งสองท่านมากค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะก็ วันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราได้ คุยกันกับ2อำเภอนะคะไม่ว่าจะเป็นอำเภอไชโยนะคะต้องย้ำนะคะว่าสมาคมกู้ภัยนั้นเขาอยู่ที่อำเภอไชโยเป็นศูนย์หลักสามารถที่จะติดต่อประสานโดยตรงไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุจับงูหรือไม่เป็นเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นที่ต้องการความช่วยเหลือนะคะ ก็ได้ที่หมายเลข 09999997 นะคะ นายกมนเทียนอ่อนสกุลรอเราอยู่ และมาในช่วงนี้เราก็จะเป็นเรื่องที่เราได้คุยกันนะคะ กับ ทางอบต.จำปาหล่อนะคะ ในเขตหมู่หนึ่งนั้นเป็นหมู่บ้านที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยา ก็เป็นการรายงานข่าวจากนักข่าวภาคสนามสดๆนะคะ จากร้อยตรีหญิงภัสสินีอรบรรเลงและท่านกำนันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องหนึ่งที่บอกว่าเหตุการณ์น้ำท่วมในจังหวัดอ่างทองนั้นก็ยังอยู่ในช่วงของการเฝ้าระวัง แต่ก็ถือว่าฟังดูแล้วก็เป็นข่าวดีที่ระดับน้ำลดลงแล้วค่ะ และนี่ก็คือรายการจับประเด็นข่าวอ่างทองนะคะ ซึ่งดิฉันอัยมันอัยรากุลวัฒน์นั้น อาจารย์ปุ้มจากอ่างทองนิวส์นั้นเราก็พยายามที่จะได้พูดคุยต่อสายสัญญาณสดนะคะ เป็นการออกอากาศสด ซึ่งอยากบอกว่าเหตุการณ์สดๆในวันนี้ตรงกับวันพฤหัสที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 สถานการณ์วันนี้คือ 16:30 น.ค่ะว่าแต่ละแห่งนั้นก็จะเป็นบรรยากาศที่เรียกว่าอยู่ในระหว่างการเฝ้าระวังเตรียมตัวแล้วก็รับเรื่องใหม่ๆนะคะ แต่ก็น่าเป็นข่าวดีที่ระดับน้ำลดลงเรื่อยๆ ขอแต่ยังมีลูกใหม่แล้วก็มีระดับน้ำปล่อยมา แต่เชื่อว่าเหตุการณ์แบบนี้น่าจะคลี่คลายได้ในเร็วๆนี้นะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกภาคทุกส่วนและทุกคนเลยนะคะ นี่คือรายการจับประเด็นข่าวอ่างทอง กับดิฉันอัยมันอัยรากุลวัฒน์ค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ